皆さんおはようございますสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แคทจะพาทุกคนไปสถานที่สถานที่หนึ่งค่ะ เราจะไปดูกันค่ะว่าแคทจะพาทุกคนไปที่ไหน ถึงแล้วค่ะทุกคน วันนี้แคทจะพาทุกคนมาขัดสีข้าวค่ะทุกคน เราไปดูกันค่ะว่าที่ญี่ปุ่นเขาขัดสีข้าวยังไง นี่ค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆตู้นะคะ เราก็เข้ามาค่ะ เข้ามาด้านในเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็เตรียมยกข้าวมาค่ะ เพื่อที่จะนำมาเทตรงช่องที่เขาระบุไว้นะคะ ข้าว1ถุงนี้น้ำหนัก 30 กิโลค่ะ เราไปดูขั้นตอนการขัดสีข้าวกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือให้อ่านรายละเอียดนะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง มันจะมีหมายเลขกำกับอยู่นะคะ หมายเลข1ให้หยอดเหรียญนะคะ เราก็หยอดเหรียญ500 เยนหรือ1,000 เยนลงไปเนาะ เพราะว่ามันจะมี ระบุอยู่ว่าต้องกด กี่นาทีหรืออะไรนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เทข้าวตรงช่องที่มันเปิดขึ้นนะคะทุกคน เป็นข้าวกล้องนะคะ เป็นข้าวกล้องญี่ปุ่นเนาะ แต่ที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่นิยมทานกัน เนื่องจากว่ามันจะมีรสฝาดนะคะ แล้วก็
แต่แค่ไม่ได้ขัดสี
ขมๆค่ะทุกคน เขาก็เลยจะต้องนำมาขัดสีข้าวก่อน แล้วค่อยนำไปหุงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เตรียมเอา ถุงกระดาษที่เราใส่ข้าวมานะคะ มาใส่ตรงช่องที่ ข้าวจะออกมาเนาะ แล้วก็กดระยะเวลาค่ะ พอกดเรียบร้อยแล้ว ข้าวมันก็จะเริ่มไหลลงนะคะ ตามช่องที่มันกำหนดเลยค่ะ ข้าวกล้องก็จะทยอยไหลลงช่องเพื่อนำไปขัดสีแล้วก็จะ ไหลออกมาอีกช่องอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เรานำถุงกระดาษไปรองไว้นะคะ ในระหว่างที่ข้าวมันไหลลงนะคะ เราก็สามารถที่จะเอา ชามหรือถ้วยนะคะ มาเขี่ยๆให้ข้าวมันลงตรงช่องเนาะ เพื่อที่ว่ามันจะ ลงเร็วขึ้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ เมื่อข้าวมันขัดสีเรียบร้อย มันก็จะไหลมาตรงช่องที่ 4 นะคะ มันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ แต่ยังไม่ได้ ไหลลงมาหรือตกลงมาในกระสอบหรือถุงกระดาษที่เรานำไปวางนะคะ เราต้องมีการกดปุ่มเพิ่มด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือไหลลงมาตรงช่องรองรับไว้อยู่ค่ะทุกคน ตอนนี้ข้าวกล้องมันไหลลงไปหมดแล้วนะคะทุกคน หลังจากนี้เราก็จะมารอตรงช่องที่4ค่ะ เพื่อที่จะรอให้ข้าวขัดสีจนหมดนะคะ แล้วเครื่องก็จะทำการทอนเงินค่ะ คืนเราเมื่อคำนวณเวลาในการ ขัดสีเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตรงหน้าจอของเครื่องนะคะ ก็จะแสดงผลนะคะ ว่าตอนนี้เหลือระยะเวลา นานแค่ไหนยังไงนะคะ ส่วนคนที่ไม่รู้ว่าเอ้ยต้องใช้ระยะเวลาในการขัดสีข้าวนานแค่ไหน ตรงป้ายด้านข้างก็จะมีระบุอยู่นะคะว่าถ้าใช้เวลา 3 นาทีจะได้ข้าวออกมาสีขาวใสมากน้อยแค่ไหนอะค่ะทุกคน ตอนนี้เครื่องทำการขัดสีข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการกดนะคะ ให้ข้าว ตกลงมาใส่ถุงกระดาษที่เรานำไปรองรับไว้นะคะทุกคน
ご注意ください。
นี่ค่ะ จากข้าวสีน้ำตาลกลายเป็นข้าวขาวใสแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการม้วนๆนะคะ แล้วก็ มัด ตามสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะทำการมัด ถุงแบบนี้เพื่อที่ว่ามันจะไม่หลุดออกมาเลยค่ะทุกคน สามารถยกขึ้นได้แบบโดยที่ไม่หลุดเลยนะคะ วันนี้เราทำการขัดสีข้าวแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ